หมูสับ อะไร เข้าไปยังไง ออกมา อู้ เข้าไปสะไดวะ โอ้ เดี๋ยว หมูมา นี่ มานี่ หมูสับ หมู นี่ มา หมูนี่ หมูสับ หมูสับนี่ ทางนี้มา หมู มา หมูนี่ นี่ มาเร็ว เร็ว หมูสับ มา นี่ โดดมา เออ